ข้าวไม่ใช่เพียงอาหารหลักของคนไทย แต่ยังเป็นวิถีชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน โรงเรียนวัดบ่อน้ำจืด ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ศรีเกษตรโภคทรัพย์ จัดกิจกรรมโครงการดำนาเรขาคณิตครั้งที่สี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก่อนเริ่มการดำนา มีพิธีขอขมาพระแม่โพสพ เทพีแห่งข้าว ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ตลอดจนการบูชาพระแม่ธรณีและพระแม่คงคา เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นการแสดงความกตัญญูต่อธรรมชาติ โครงการนี้จัดขึ้นด้วยวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการบูรณาการ การเรียนรู้สู่วิถีชีวิตพื้นบ้าน ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ผนวกกับการใช้หลักคณิตศาสตร์ สอดแทรก เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน อีกทั้งยังมุ่งปลูกฝังให้ผู้เรียนได้รักษาและอนุรักษ์ประเพณี การลงแขกดำนา และพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำนา จากการคัดเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ จนกลายมาเป็นต้นกล้าเล็กๆ เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ทุกขั้นตอน ก่อนจะนำมาลงแปลงนา เพื่อฝึกทักษะและเข้าใจวิถีเกษตรกรรมจริงๆ ในปีนี้ โรงเรียนวัดบ่อน้ำจืด ได้จัดให้ดำนาเป็นรูปวงกลม เด็กๆทุกคนช่วยกันปักต้นกล้าอย่างตั้งใจ นอกจากจะได้ฝึกความอดทนและการทำงานเป็นทีม ยังได้เรียนรู้คณิตศาสตร์ และรูปทรงเรขาคณิตที่เกิดขึ้นจริงบนผืนนา สุดท้ายนี้ กิจกรรมดำนาเรขาคณิตในครั้งนี้ ไม่เพียงสืบสานภูมิปัญญาเกษตรไทย แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ ให้มีใจรักในอาชีพเกษตรกรรม รู้จักการทำงานร่วมกัน และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม ศูนย์การเรียนรู้ศรีเกษตรโภคทรัพย์ จึงมุ่งพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นต้นแบบของการเรียนรู้การเกษตรแบบครบวงจร ที่ผสานความรู้ในห้องเรียนกับการเรียนรู้จากชีวิตจริงได้อย่างลงตัว